สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็มา ดูแนวทาง ดับล่างนะครับ รวมดับอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่ไปดูตัวเลขและวิธีการคำนวณ ก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ สำหรับเลขดับ ในคลิปนี้จะลงให้หกสูตรนะครับ สำหรับท่านที่ชอบ เลขดับนะครับ เน้นย้ำว่า กองสลากมีทุกเลขนะครับ ถ้าชนเลขเด่น ก็ต้องเลือก เด่นนะครับ ตัดทิ้งก็มีโอกาสพลาด อาจจะอดถูกหวยได้นะครับ มาดูกันเลยนะครับสำหรับชุดแรกนี้เป็นชุด ดับหลักสิบนะครับสามสูตร เป็นสูตรเก่านะครับแต่แอดจะนำมารวมในคลิปนี้คลิปเดียว ดับหลักสิบ มีอยู่สามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง ห้าสิบเก้างวด ยังไม่พลาดนะครับสูตรที่สอง ห้าสิบเก้างวดพลาดหนึ่งครั้งนะครับ สูตรที่สาม ห้าสิบหกงวด ก็ยังไม่พลาดนะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่ง งวดนี้งวดที่หกสิบ ถ้าชนเลขเด่นก็ต้องเลือกเลขเด่นนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกนำไปใช้สูตรนั้นนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งกันเลยนะครับ ดับในตำแหน่งหลักสิบนะครับ สูตรที่หนึ่ง มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับ ท่านที่ชอบเอาไปตรวจสอบสูตรก็ แคป ตรงหัวนี้ไว้ได้เลยนะครับ ดับตำแหน่งหลักสิบ สูตรที่หนึ่งเริ่มเดินในงวดที่ออก หนึ่งสี่นะครับ ดับหลักสิบแต่มาที่หลักหน่วยนะครับ แคปสูตรไปได้เลยส่วนสูตรทำมือนะครับมาดูตรงนี้นะครับ สูตรทำมือ สำหรับวิธีการคำนวณนะครับ นำหลักพัน หนึ่งครั้งบวก หลักร้อยบนหนึ่งครั้งบวกหลักสิบบนหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกหลักสิบล่าง สองครั้งบวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยสามตัว ครั้งที่สองสามครั้งบวกหลักหน่วยสามตัว ครั้งที่สองสองครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกหลักหน่วย สามตัวครั้งที่สี่สองครั้งบวกเก้าคงที่นะครับสำหรับ สูตรดับหลักสิบ สูตรที่หนึ่ง งวดที่หกสิบนะครับ งวดนี้คำนวณได้เลขเจ็ดนะครับ มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกเก้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกศูนย์ได้สอง บวกศูนย์ก็ได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกเก้าคงที่ได้เจ็ด คำนวณไว้ถูกต้องแล้วนะครับสูตรที่หนึ่ง งวดที่หกสิบ ได้เลข เจ็ดนะครับ ต่อไปมาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง ก็เริ่มเดินในงวดที่ออกหนึ่งสี่เหมือนกันนะครับ คำนวณได้เลขสามเลขที่ออกหนึ่งสี่ ดับสิบล่างนะครับ ต่อไปมาดูสูตรทำมือนะครับ สูตรทำมือ สูตรที่สองนี้หลุดหนึ่งครั้งนะครับ วิธีการคำนวณนำหลักแสนบวกกันสามครั้งบวกหลักสิบล่าง หนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนะครับขออภัยหลักร้อยสามตัวครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหลักสิบ สามตัวครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกหลัก สิบสามตัวครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่สามครั้ง บวกสามคงที่นะครับ งวดนี้คำนวณได้เลขหนึ่งนะครับมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจ็ดสามเป็นยี่สิบเอ็ด หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สาม สามบวกห้าได้แปด แปดบวกเก้าได้เจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดในเลขหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสาม ได้หนึ่งนะครับถูกแล้วนะครับงวดนี้ งวดที่หกสิบ คำนวณได้เลขหนึ่งนะครับสูตรที่สอง คำนวณได้เลขหนึ่ง หลุดในงวดที่ห้าสิบเจ็ด คำนวณได้เลขหกออกหกหนึ่งนะครับงวด ที่หลุดไปนะครับ ต่อไปมาดูสูตรที่สามนะครับดับในตำแหน่งหลักสิบนะครับ สำหรับสูตรที่สาม งวดแรก งวดที่ออกเจ็ดห้านะครับ คำนวณได้เลขห้า ก็มาหลักหน่วยนะครับแต่สูตรนี้เป็นสูตรดับหลักสิบนะครับ ท่านที่ชอบ ตรวจสอบสูตรก็แคปเอาไปได้เลยนะครับ ต่อไปมาดู สูตรทำมือนะครับ ดับ หลักสิบสูตรที่สามนะครับ วิธีการคำนวณนำหลักแสนหนึ่งครั้งบวกหลักพัน สามครั้งบวกหลักร้อยบน สองครั้งบวกหลักสิบบนสองครั้ง บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งบวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สองสองครั้ง บวกหลักสิบสามตัวครั้งที่สามสองครั้ง บวกสามคงที่นะครับ วันนี้คำนวณได้เลขศูนย์นะครับ ดับตำแหน่งหลักสิบ มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกศูนย์ ได้สามบวกศูนย์ก็ได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสาม ได้เลขศูนย์ถูกต้องแล้วนะครับสูตรดับหลักสิบ สูตรที่สามงวดที่ห้าสิบเจ็ด งวดนี้ได้เลขศูนย์นะครับ ไปชนเด่นก็ต้องเลือกเด่นนะครับเน้นย้ำว่ากองสลากมีทุกเลขนะครับ ดับหลักสิบ สูตรเก่านะครับเป็นสูตรเก่าทั้งสามสูตร ต่อไปมาดูดับ หลัก หน่วยนะครับ ดับหลักหน่วยเอาไปสองสูตรนะครับเป็นสูตรเก่า สูตรที่หนึ่ง แปดสิบสามงวดยังไม่หลุดนะครับ สูตรที่สอง ห้าสิบสามงวดยังไม่หลุดสูตรนี้ดับที่หลักหน่วยนะครับ มาดูตัวสูตร แม่สูตร ที่ใช้คีย์ในโปรแกรมนะครับ สูตรมันเดินยาวเลขมัน ตัวมันจะเล็กไปนิดนึงนะครับ ก็แคปไว้ได้เลยนะครับ เริ่มเดินในงวดที่ออก หกเก้านะครับ คำนวณได้เลขเจ็ดนะครับงวดแรก ต่อไปมาดูงวดนี้นะครับงวดที่แปดสิบสี่ งวดที่แปดสิบสี่นะครับ ขยายกันนิดนึงนะครับตัวเล็ก วิธีการคำนวณนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรดับที่หลักหน่วยนะครับ วิธีการคำนวณนำหลักแสนหนึ่งครั้งบวกหลักหมื่น หนึ่งครั้งบวกหลักพันหนึ่งครั้งบวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่สองครั้ง บวกสามคงที่นะครับ งวดนี้คำนวณได้เลขศูนย์นะครับ งวดที่แปดสิบสี่ คำนวณได้เลขศูนย์ มาทวนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ็ดบวกสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกห้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกสอง ได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้เลขศูนย์นะครับ สูตรที่หนึ่ง งวดนี้เป็นงวดที่ แปดสิบสี่นะครับคำนวณได้เลข ศูนย์ ต่อไปมาดูสูตรที่สองนะครับดับ หลักหน่วยล่างนะครับ แม่สูตรก็แคปไปได้เลยนะครับเริ่มเดินในงวดที่ออกเจ็ดศูนย์นะครับ สูตรคำนวณได้เลขแปด ดับหลักหน่วย ต่อไปมาดูงวด ที่สี่สิบห้านะอ๋อห้าสิบสี่นะครับไม่ใช่สี่สิบห้า แอดเขียนตัวเลข ถูกละห้าสิบสี่ วิธีการคำนวณก็นำหลักแสนบวกกัน สี่ครั้งบวกหลักสิบล่างสองครั้งบวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่สามหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สามหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง บวกหลักสิบสามตัวครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่ห้าครั้งบวกเก้าคงที่นะครับ สูตรนี้คำนวณได้เลขสี่นะครับ ดับในตำแหน่งหลักหน่วย ชนเด่นก็ต้องเลือกเด่นนะครับ ตัวนี้เจ็ด สี่เป็นยี่สิบแปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ เจ็ดห้าสามสิบห้า ห้าบวกเก้าคงที่ ได้สี่ถูกต้องแล้วนะครับสูตรที่สอง ดับในตำแหน่งหลักหน่วยงวดที่ห้าสิบสี่นะครับ ได้เลข สี่นะครับ อาจจะขัดใจนิดหนึ่งนะครับไปชนเลขเด่นพอดีเลย เน้นย้ำว่า ชนเลขเด่นก็ต้องเลือกเป็นเด่นนะครับอย่าตัดทิ้งนะครับ กองสลากมีทุกเลขนะครับ แอดเตรียมมาหกสูตร อีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวสักครู่นะครับ สูตรนี้ก็เป็น สูตรดับสิบหน่วยนะครับที่แอดลงในงวดที่ผ่านมาก็ลงให้นะครับ สูตรก็แคปไปได้เลยนะครับ เริ่มงวดแรกในงวดที่ออกเจ็ดสามนะครับดับสิบหน่วยนะครับดับทั้งสิบและก็หน่วย งวดแรกคำนวณได้เลขสอง ออกเจ็ดสามนะครับ มาดูงวดนี้ในงวดที่ผ่านมาแอดก็ลงให้นะครับสูตรนี้ ดับที่เลขสี่ งวดนี้ คำนวณได้เลขแปดนะครับมาดู วิธีการคำนวณมือนะครับ งวดที่สี่สิบห้าดับสิบหน่วยล่างนะครับ วิธีการคำนวณหลักแสนหนึ่งครั้งบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักพันหนึ่งครั้ง บวกสิบล่าง สองครั้งบวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง บวกหลักสิบสามตัวครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่สองครั้ง สูตรนี้บวกหกคงที่นะครับ บวกกันแล้วได้เลขแปดนะครับมาทวนดูอีกทีหนึ่งเจ็ดบวกสาม ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกเก้าได้แปด แปดบวกสี่ได้สอง สองบวกหกคงที่ได้แปดนะครับ ดูเหมือนว่าจะชนเด่นของแอดด้วยนะครับเลขแปด ดับสิบหน่วย เลขแปด มาทวนดูอีกทีหนึ่งนะ นะครับ มาอีกรอบหนึ่ง ชุดนี้สามสูตรดับที่หลักสิบนะครับดับหลักสิบก็จะมีเลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขศูนย์นะครับ ดับหลักหน่วยก็จะมีเลขศูนย์ กับเลขสี่นะครับ ส่วนดับ ดับสิบหน่วย ก็จะดับที่เลขแปด ให้ไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ อยากให้ดู เพื่อความบันเทิงนะครับส่วน กองสลากมีทุกเลขนะครับเพราะฉะนั้นชนเด่นต้องเลือกเด่นเน้นย้ำไว้ที่ชนเด่นต้องเลือกเด่นนะครับ ไม่งั้นโอกาส ถูกหวยเลยเบอร์ก็จะลดลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวแอด มา เน้นตัวเด่นให้ สำหรับชุดที่แอดลงไปแล้วนะครับหกสิบสูตร เป็นชุดมาครบนะครับ จากการประมวลผลหลายๆสูตรแล้ว แอดมั่นใจที่ หกคู่นี้นะครับ เด่นสี่ รองแปดนะครับก็ ตัวเด่นสุดๆถ้าฟันชุดเดียวนะครับ ชุดเดียวแอดชอบที่สี่เจ็ดนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับ มาไม่มาแอดก็ไม่ทราบนะครับตัวนี้ชอบส่วนตัว แต่มันเป็นเลขดังนะครับสี่เจ็ดสี่เก้าเป็นเลขดัง ก็ให้เล่นตัวรองนะครับแอดจะวงไว้ที่ สี่แปด สี่เจ็ด สี่เก้า แปดเจ็ด แปดเก้า แปดสามนะครับ เดี๋ยวไฮไลท์ให้ หกคู่ชุดนี้นะครับ ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ มั่นใจว่าอยู่ใน หกคู่นี้นะครับ อย่าลืมตัวจัดหลักก็คือสูตร สิบล่าง สูตรสิบล่าง ที่ได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ สิบล่างที่มีทุก ทุกท่านต้องมีติดบ้านไว้นะครับ เป็นชุดนี้นะครับสิบล่างนำไปจัดหลัก จะได้ตัวเลข แบบ ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอทุกท่าน ที่ติดตามรับชม โชคดีมีเงินล้านใช้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกครั้งนะครับ